ช่วงหลังๆตั้งแต่มีรัฐบาลแพทองธารชินวัตรมาพรรคพลังประชารัฐทำหน้าที่ฝ่ายค้านจริงจังกว่าทั้งทั้งที่มีเสียงอยู่จิ๊ดเดียว แล้วก็จำนวนหนึ่งก็ไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยโดยพฤตินัยการเป็นฝ่ายค้านนอกสภาตั้งทีมนักร้องไปร้องเรียนตั้งทีมเศรษฐกิจออกมาแถลงไม่ว่าจะเป็นธีรชัยภูวนาถนรานุบาลสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะแล้วก็ใครอ่ะอุตตมะสาวนายนหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีทีมนี้ทำให้สังคมยิ่งเห็นชัดว่าศิริกัญญาตันสกุลหายไปศิริกัญญาถูกลักพาตัวศิริกัญญากลายเป็นใบ้คิดดูสิท่านผู้ชมว่าทั้งทาบทั้งพรรคสีส้มและพลังประชารัฐตรวจสอบรัฐบาลเข้มข้นจริงจังรัฐบาลก็ออกนอกลู่นอกทางไม่ได้รัฐบาลก็จะทำเป็นหลงลืมเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้